สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวันวัน ดอทเอเชีย ไปดูการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในระดับสากลกันบ้าง ล่าสุดยูเนสโกได้โพสต์ภาพมโนราบนเฟซบุ๊กของยูเนสโก โดยชาวไทยและชาวต่างประเทศแห่ชื่นชมแสดงความยินดี ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมชี้ ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่นำมาต่อยอดสร้างชื่อเสียงและรายได้เข้าประเทศ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ มีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การยูเนสโกได้เผยแพร่รูปมโนราของไทยบนหน้า cover เฟซบุ๊กของยูเนสโกเพื่อสร้างการรับรู้ทั่วโลก โดยภาพดังกล่าวมีชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้าไปร่วมชื่นชมแสดงความยินดีจำนวนมาก ซึ่งเรื่องนี้นายอิทธิพลขุนปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่านับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย ทั้งนี้นับตั้งแต่โนราหรือมโนราได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนลำดับที่สามต่อจากโขนและนวดไทย กระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับจังหวัดและภาคส่วนต่างๆ จัดกิจกรรมทั้งการยกย่องเชิดชูเกียรติศิลปินมโนราในฐานะศิลปินแห่งชาติ จัดให้มีเวทีการแสดงและถ่ายทอดภูมิปัญญาโนราในระดับท้องถิ่น ระดับชาติและระดับนานาชาติ ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่นำมาต่อยอดสร้างชื่อเสียงและรายได้เข้าประเทศ มโนราเป็นศิลปะการละเล่นอีกอย่างหนึ่งของชาวปากใต้ ซึ่งมีมาแต่โบราณและเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายในชื่อมโนรา หรือที่ชาวปากใต้นิยมพูดตัดคำให้สั้นลงว่าโนรา มโนราหรือโนราเป็นการละเล่นที่นิยมกันมากทั่วภาคใต้ ไม่ว่างานเทศกาลนักขัตฤกษ์หรืองานมงคลต่างๆ ก็มักจะมีมโนรามาแสดงด้วยเสมอ มโนราเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ที่สืบทอดกันมายาวนานไม่น้อยกว่า สี่ร้อย ปี หรือราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า เป็นการละเล่นที่มีทั้งการร้องการรำ และมีท่ารำที่อ่อนช้อยสวยงาม เป็นการร่ายรำและขับร้องที่งดงาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น และมีดนตรีประกอบตลอดการแสดง สำหรับประวัติความเป็นมาของมโนรานั้น จากตำนานมโนราชาตรีกล่าวถึงการกำเนิดมโนราว่า มโนราเกิดที่เมืองพัทลุงโบราณ ละครมโนราเป็นการแสดงประจำราชสำนักมาก่อน ต่อมาจึงแพร่หลายสู่ประชาชนทั่วไป ครับประเทศไทยมีความมั่งคั่งด้านอารยธรรม เนื่องจากคนไทยแต่โบราณมีความคิดสร้างสรรค์ และมีความละเมียดละไมจนก่อเกิดเป็นเอกลักษณ์ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ ดังจะเห็นได้จากนักท่องเที่ยวที่ทะลักเข้ามาในประเทศไทยเพื่อเยี่ยมชมของจริง และก็น่าคิดนะครับว่ากรณีการโพสต์ภาพโนราขึ้นมาของยูเนสโกในช่วงนี้ ก็ไม่รู้ว่าต้องการที่จะสื่อหรือส่งสัญญาณถึงใครหรือเปล่า